ร้านเติมเกมสเตล่าโกพัทใครที่หาเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์สามารถมาเติมที่ร้านนี้ได้ครับราคาถูกปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเกมอื่นสามารถเติมได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอครับกับถังอาวุธลับที่เป็นเข็มมรสุมบุปผาหรือว่าดอกสาลี่นะครับทำให้ชิ้นนี้สามารถตีหมู่ได้โอ้โหหลังจากที่เราเห็นบุปผาใช่ไหมเทียบเชิญนะครับนี่เทียบเชิญที่ใช้กับปู่ใบได้ซึ่งปู่ใบมันมีความสามารถของเขาอยู่แล้วครับที่สามารถจะเอาให้ทุก skill เนี่ยที่เป็นตีเดี่ยวตีหมู่ได้นะครับจากการกลายพันธุ์ที่เป็น buff ของเขานี่ครับ buff skill 4สายงูก็ใช้กับเจ้าเทียบเชิญได้นะครับโยบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะตีเดี่ยวนะครับมันมีแค่ตีเดี่ยวแต่ก็ค่อนข้างจะรุนแรงใช้ได้นะครับถ้าใครมีดาวเยอะๆก็สามารถนำมาใช้ได้สำหรับการลงหอหรือว่าลงด่านต่างๆเอาไปตีหมู่ได้นั่นเองครับจากตีเดี่ยวแต่วันนี้นะครับความพิเศษของจูชิงนะครับทำให้อาวุธลับนั้นตีหมู่ได้นะครับจากดอกเข็มสาลี่ก็คือดอกเข็มสาลี่เนี่ยจะใช้กับตัว
我将是你最锋利的刀刃。
damage ที่เป็นหมู่กับเดี่ยวได้เท่านั้นนะครับที่มันจะแรงมากๆเลยถ้าออกจากตัวพวกนี้เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโหพวกของอะไรก็ตามอ่ะมันสุดกว่านะครับเรื่อง damage เราก็อัพ damage อัพอะไรไปได้เต็มที่นะครับแล้วก็ combo เนี้ยจะมีความพิเศษกว่าการยิงปกติของตัวละครนะครับที่ยังไม่ได้ buff แบบยิงไปเฉยอะความที่มันแรงกว่าการออกตัวนะครับก็คือ buff นี้ครับ buff นี้จะทำให้ตีหมู่ได้ครับคือ 10,000 ปีครับโอกาสการตอบโต้ของพันกลนนะครับหรือพันกรัมนี่แหละเพิ่มถึง 100% ครับแล้วก็การตีหมู่จะกระตุ้นติด critical แน่นอนหมายความว่าเราอัพ cri damage ให้สุดไปเลยครับมันก็จะติด cri แน่นอน 100% ครับและตีหมู่ด้วยโอ้โหก็คือโคตรแรงเลยนะครับแล้วหลังจากที่เราถ้าเราใส่ 50,000 ด้วยนะฮะมันทำให้แบบคูณ2ครับทวีคูณขึ้นไปอีก นะ damage ทวีคูณขึ้นไป ทำให้ตัวนี้แบบแรงมากๆนะครับถ้าเราใส่ 50,000 เข้าไปอีกแบบว่าโคตรสุดยอด แล้วก็สิ่งที่ทำให้แรงขึ้นมาอีกคือเอาซื้อขาที่ buff ของแหวน2นะครับที่ตัวเขาเนี่ยถ้า damage ยิ่งเยอะยิ่งอัพพลังโจมตีให้เพื่อนอีกนะครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะนี่ถึง 30% แล้วครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นแหวนของหลงหลง แหวน2สาย2นะครับที่จะ boost damage ไปถึง การโจมตี 45% นะครับ 45% โอ้โคตรจะแรงนะครับนี่แล้วก็เพิ่มตรง cri ด้วยนี่ครับเห็นไหมขณะวิญญาณจารย์โจมตีหนักกับว่องไวลงมือจะอัปเกรด cri 30% แล้วก็ cri damage 45% เห็นไหมครับติด cri แบบ 100% แน่นอนแล้วก็เพิ่ม cri damage อีกโอ้โหตายห่านะครับแรงมาก นะประมาณนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเพิ่มถึกเข้าไปอีกนะครับหลายๆอย่างโอ้โหแบบว่า boost เข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเซียงๆครับแหวน2แหวน2สาย2นะครับจะ boost damage อีก2ครับเห็นไหม 2% แล้วมีทับซ้อนด้วยครับแล้วก็อันนี้เหมือนกันครับจะ boost damage หนักอีก 29.72 27สิและรับ damage สูงสุด 50% ขณะโจมตีเมียตา 25 จะติดมึนงงด้วยแต่นี่คือข้อเสียการดึงเนี่ยมันทำให้ตัวเนี้ยตัวที่โดนดึงครับมันติด stun ง่ายขึ้น แต่ว่า damage มันสูงมากในช่วงแรกนะครับเป็นทำให้ damage เราหนักขึ้นคือถ้าไปคู่กับถัง5ก็โคตรแรงแต่จูชิงอ่ะมันใช้คู่กับอาวุธชิ้นนี้มันก็จะโกงเข้าไปใหญ่เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้มันออกแบบว่าดอกหนึ่งก็9ครั้งใช่ไหมครับโคตรแรงนะครับผม ถ้าเราบวกอาวุธยิ่งเยอะนะครับก็ยิ่งออกแบบแรงมากเลยนี่คือเหตุผลที่มันแรงกว่าอาวุธลับที่เราปล่อยตามปกตินะครับถ้าเรา buff ครบเมื่อไหร่ก็จะเป็น combo ที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูว่าจะ combo อย่างไรให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับการใช้ถังอาวุธลับนะครับให้เป็น damage หมู่เดี๋ยวเราจะไปลองในล่าสัตว์วิญญาณเลยแล้วกันนะครับซึ่งในล่าสัตว์วิญญาณเนี่ยก็จะเป็นบอสที่ค่อนข้างโหดอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าใครมีถังอาวุธลับเนี่ยก็จะง่ายหน่อย วันนี้เราเพิ่มเติมขึ้นไปอีกก็คือความให้มันง่ายขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าหลังๆเดี๋ยวมีด่าน 50,000 เข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็มีบอสใหญ่ๆมาอีกในกิจกรรมข้างหน้านะครับเป็นเสี่ยวอูเราก็เลยลองใช้เทคนิคนี้ดูกันแล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะสบายมากเลย นะใช้ง่าย easy เดี๋ยวผมค่อยสอนใส่แหวนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ดูดมาก่อนครับผมดูดแฟบเข้าไปแล้วก็เอาหลงหลงนะครับดึงให้จูชิง buff skill 4ครับ แล้วก็วน ตัวนี้นะครับนี่ที่เป็นเซียงเซียงดึงอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็พ่นไปเลยจ้า เห็นไหมครับก็คือเคลียร์เร็วมากนะครับไม่เสียเวลาการลงเลยไปเลยครับหายไปเลยบอสทำ damage ไปที่27ล้านนะครับ 27 ล้านโอ้โหแหวน 2.5 drop เลยทันทีก็คือฟาร์มง่ายขึ้นเดี๋ยววงแหวน 50,000 มันมาเนี่ยก็จะทำให้เราฟาร์มแบบนี้ได้อยู่เนาะก็ต้องอัพดาวตามกันไปนะครับซึ่งไอความแรงเนี่ยก็อยู่กับดาวตัวละครที่เราใช้แล้วก็ดาวของเจ้าอาวุธชิ้นนั้นนะครับ skill นี้เนี่ยมันจะเกิดผลก็ต่อเมื่อเราดึงหลาย turn นะครับถ้าจูชิงมันวิ่งไปกัดอ่ะมันก็จะหายไปเลยนะครับ สำหรับการ debuff ของเขานะครับ buff บนหัวเขาเนี่ย buff ของเขาเนี่ย buff นี้มันจะหายไปเมื่อออกไปไล่ล่า3ครั้งนะครับแบบวิ่งไปจิกฟรีอ่ะมันก็จะหายไปเลยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีเอ้าซื้อขาถึงจะแรงไม่มีก็ได้นะครับใช้หลงหลงอีกโอ้โหบางคนมียากมากบางคนไม่มีหลงหลงเลยแล้วก็ทวินเทลถูกไหมฮะทวินเทลอยู่มีอยู่แล้วแล้วก็มีหัวอู่อีก
准备好为我燃
ถ้าไม่มีเมื่อไหร่เนี่ยมันก็อาจจะแบบออกช้าทำ turn ไม่ได้ข้อจำกัดของสายเนี้ยต้องมีตัวครบประมาณนี้เลยนะครับมีอาวุธลับของมันอีก นะมันจะใช้ยากกว่าแต่พอใช้ครบเมื่อไหร่นะครับสมบูรณ์แน่นอนแรงแน่ๆนะครับหายไปเลยในทีเดียว โหโคตรโหดอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับและอีกอย่างก็คือถ้าเราไม่มีนะครับสามารถเซตเป็นแบบนี้ได้บางคนไม่มีใช่ไหม สมมุติว่าเราไม่มีหลงหลง นะสามารถใช้เซตนี้ได้ครับก็คือน้องกระทานั่นเอง นะน้องกระทาใช้ได้ ลองมาแทนดูนะครับเวล25เลย ใส่ของธรรมดาเลยครับ
让我来治。
นี่ใส่แค่แหวนเดียวพอ ประมาณนี้นะครับถ้าแหวนเยอะก็ยิ่งดีนะ แล้วก็ up speed สักหน่อย up speed ไปเลยปึ๊บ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 เอาซื้อขาเนี่ยต้องใส่แหวนนี้เป็นกิเลนนะครับกิเลนอันนี้ก็ต้องใส่เป็นแหวนหนึ่งเนาะโอเคมาดูกันครับพอเราไม่มีหลงหลงเนี่ยเราสามารถใช้ได้อยู่ไหมลุยด่านเดิมเลยเป็นบอสตัว นี่แล้วกันนะครับพืชแล้วกันเนาะโอเคครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับเซตนี้นะซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันกับหลงหลงนะครับแต่ว่าหลงหลงเนี่ยมันทำให้ damage มันแรงกว่ามัน boost damage จาก skill ของกิเลนนะ skill 2กับ skill 4ค่อนข้างแรงนะครับ Buff ครับผมเนี่ยอยากให้มันจิกไปถึง3รอบนะครับถ้าถึง3รอบเมื่อไหร่เนี่ยหายไปเลย buff นะ โอเคแล้วก็ buff ตามปกติ จริงๆถ้าถึงบอสที่มันเร็วๆเนี่ยแนะนำว่าให้ buff ปีกของเอาซื้อขานะครับมันจะทำให้ตัวเนี้ยมันดึงไปทางเซียงลงมาได้เร็วนะครับ ดึงลงมาเลยเนี่ยมันอยู่ไกลเห็นไหมฮะ การที่จะดึงลงมาเนี่ยมันยากมากแต่ตอนเนี้ยบอสมันค่อนข้างแบบช้าหน่อยครับก็ดึงถึงนี่เห็นไหม
洗礼。
เราก็ buff เหมือนเดิมเลย แล้วก็ยิงไปครับ เห็นปะครับตายเลยตายเรียบเลยครับเหลือตัวเดียวแล้วก็เคลียร์ได้เลยทันทีนะครับ แต่ถ้าเราสามารถ buff นี้ได้นะครับ มันทำให้ boost เปอร์เซ็นต์ความเร็วเนี่ยสูงมากยิงไปเลยเรียบร้อยโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวมันตายก่อน เก็บไว้ก่อนอ่ะลองเทียบกับหลงหลงดูซิว่าความแตกต่างของ damage เนี่ยต่างกันแค่ไหนนะครับ เมื่อกี้ดอกไม้ก็คือไม่ตายใช่ไหม เราลองดูนะเอาหลงหลงมาครับ ป่ะวิ่งเข้าไปใหม่ปุ๊บโอเคเข้าด่านมา เหมือนเดิมเลยคือการดึงครับชวบหลงหลงดึงหนึ่งที นี่หลงดึงมาครับชวบ
七宝真言，
ดึงแล้วแรกเกาะได้ damage ด้วยครับแล้วก็ buff
会找到你的弱点。
แล้วก็ให้น้องเซียงเซียงดึงอีกรอบหนึ่งหรือ Twin Tail ครับ เห็นไหมครับมันตายไปเลย <laughs> มันจะสมบูรณ์กว่านะครับเห็นไหมเละไปเลยฮะ ทำ damage ไปที่ 35M 3 ล้าน 5นะครับผม35 ล้านสิโอ้โห <laughs> ไม่3 ล้าน 5 35 ล้านนะครับโอ้โหแรงมากคือโอ้ตายห่านะครับ โอ้โหได้ speed ด้วยสวยเลย นี่ drop ดีซะด้วยครับ มีด่านไหนโหดๆอีกลองด่านนี้ดูครับ ลองด่านนี้ดู ด่านนี้ก็จะเปาะหน่อยอุ้ยไม่เปาะสิบอสตัวนี้แรงอยู่ โอ้ตัวนี้มันชอบ stun นะพี่ทำไงดีนี่เจอตัวนี้เข้าไปฮะ ดึงดูดมาครับนะมันทำง่ายบิวง่ายแต่ขอต้องมีตัวกับของนะครับไม่มีก็ใช้ไม่ได้นะ
幽冥
โอเคอันนี้คือข้อคำจำกัดนะครับ นี่ แล้วก็ยิง <laughs> วอดตายไปเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยครับหายไปแล้วเอา JAMESMER drop 30,000ว่ะ นี่ครับ 35M เหมือนเดิมเลยครับ ตัวอื่นยังไม่ทำอะไรเลยนี่ทำ3 ล้าน 5โอ้ drop 30,000เลยครับผม ได้อะไรมาเนี่ยโอ้ cri 7.7% เอาละ โคตรโหด นะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับค่อนข้างจะสนุกมันฮา นะเก็บเคลียร์เร็วสามารถใช้ได้นะครับอาวุธผมถึงจะ5ดาวเองมั้งเนี่ย5ดาวเองครับถ้าใครเป็น2ดาวแดงขึ้นไปเนี่ยก็จะโคตรแรงไปหน่อย นะแรงมากๆสามารถนำไปใช้ในหอคอยได้แต่หอคอยของ เซินซินเนี่ยมันยังมีกัน damage นี้อยู่นะครับมันไม่สามารถยิงหมู่ได้ได้แค่บางรอบนะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดู ในนี้มันมี mechanic ของบอสอยู่แต่ถ้าด่านอื่นได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยได้ทุกด่านเลย นะสามารถยิงหมู่ได้ก็คือถ้าใครมีดอกสาลี่หรือมรสุมบุปผาเนี่ยนำมาใช้แบบนี้ได้นะครับมันไม่ใช่ bug ใดๆนะมันสามารถใช้ได้เลยนะครับ
化为灰烬吧！
มันมีมาตั้งนานแล้ว มันเป็น mechanic ของการใช้งานนะครับอันนี้มาจากคนจีนนะครับที่เขาทำไว้แล้วก็มีคนเขามาบอกผมในไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีมาสักพักแล้วเห็นไหมมันไม่ยิงหมู่ เห็นไหมมันไม่ยิงหมู่ก็โอเคถ้ามันไม่ยิงหมู่เนี่ยก็ไปใช้กับเทพชนมบาลก็ได้ถ้ามันแรงพอนะครับ ลองดู ส่วนตัวที่ใช้เนี่ยต้องแบบ damage ถึงหน่อย ด่านนี้ผมก็ใช้ลูกบักคำก็แรงแล้วนะลูกบักคำมันแรงมากนะครับอนาคตเนี่ย buff ถึงสูงๆหน่อยอ่ะไม่ต้องทำเทียบชนมบาลก็ได้สามารถใช้ skill ไอ้เจ้าเนี่ยดึงได้เลยนะครับ ผม
七宝真言，
มันยิงหมู่มาได้แล้วก็ไม่ต้อง buff อะไรนะฮะ
体验正在翱翔。
แล้วก็ยิงไปเลยแล้วกัน บุ้งโอ้โห ไม่รู้จะแรงไปไหนแล้วเนี่ยแค่นี้ก็แรงแล้ว เรียบร้อย หายไปเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูเซตปู่ใบ้ดูนะ โอเคเรียบร้อยอ่ะอีกชั้นหนึ่ง พอมีถังซานมันก็จะง่ายนะครับผมถึงบอกว่าโอเคคุณน่ะต้องสุ่มซักให้มันได้ตัวละครมาก็ยังดีนะครับ ไม่ได้อาวุธไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ อาวุธ SR มาใช้มันก็เก่งแล้ว
七宝之玉。
ถ้าใครได้มาก็ดีนะครับยินดีด้วยคุณใช้เซตนี้ได้ นะ ค่อนข้างที่จะโหดมาก ปุ่งหาย ปุ่งโอ้โหไม่รู้แรงไปไหนนะ อ่ะเดี๋ยวลองเซตเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะใช้ได้อีกหรือเปล่า ลองดูลองแบบตีหมูดูดิเข้าไหม ตีหมูได้ไหม มันเป็น buff ของ dungeon นะครับมันเลยทำไม่ได้ ลองดูก่อนเผื่อได้นะครับ ดูดมา
流转吧，七宝光华，
แล้วก็ buff
在利爪中碎裂吧。
ดึงอีกรอบหนึ่งมันจะดึงง่ายกว่าเห็นไหมฮะ
起风。
ถ้าใช้ตัวน้องดอกบัวดึงมันจะช้ากว่า ได้แล้ว นะครับมันเป็นบางบอสอะ
化为灰烬。
เห็นไหมหายไปเลยครับผม หายไปเลยแรงจัด กูหลง buff เหรอครับนี่ไง buff อะไร หายไปเลย ทำ damage ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ทำได้แค่ล้านเดียวเองครับหอคอยถึกจัด อ่ะด่านต่อไปฮะ ไม่รู้ด่านไหนแล้วเนี่ยด่านสุดท้ายหรือยังก็ไม่รู้ อ่ะลองดู แวบ อ่ะเหมือนเดิมเป๊ะ ดูดมาอุ้ยกดผิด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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ รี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  โอเคกลับมาที่เดิมครับเมื่อกี้เราลั่นผิดไปหน่อยครับ มาดึงเหมือนเดิม
七宝，蓄力，
โอ้โหบอกเลยว่ามันจัด
幽冥附体，
ไปครับ เตรียมฉีดได้เลย
春燕北归。
สลายไปซะ เอื้อโอ้โหทีเดียวครับทุกคน ทำ damage ไปที่เท่าไหร่วะ ทำไป 1.5 ล้านนะครับ 1.5 ล้านก็ถือว่ายังแรงอยู่ตอนนี้ถึงด่านอะไรแล้ว ดูสิโอ้โหด่านที่9แล้วครับทุกคนไปต่อครับจังหวะนี้ ลุยยาวเลย มาดูซิว่าจะจำกัดที่ด่านไหนโอ้มีปีปีตง โดนตัดเกตครับจังหวะนี้ก็โอเคไม่เป็นไร
灼烧之之
ไม่เป็นไร แล้วก็ดึงมาครับ
七宝真言，
ปล่อยปีปีตงไปก่อน เด้ง
一爪中
ปีปีตงตีใคร โอเคไม่เป็นไร อุ้ยอย่าเกิน3รอบนะครับ3รอบมันหมดละมาแล้วก็ยิง เอื้อโอ้ หายไปเลย อะไรกันครับเนี่ยมันจะง่ายเหลือเกิน2 ล้านนะครับยิงไป ระเบิดแตก cri แตกอัพ cri damage ก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมอัพ damage ผมลืมเปลี่ยนด้วย นะมันจะแรงกว่านี้อีก มาดูครับเสี่ยวเย่เหรอ ด่านนี้สบายมาก
化为灰烬吧！
ดูดมาครับ ลึงให้จูชิง
七宝光华，
จูชิง buff ทีหนึ่ง
幽冥附体，
เซียงเซียง buff ให้จูชิงครับแล้วก็ยิงไป โอ้โห <laughs> What the โคตรแรงนะครับหายไปเลยทำ damage เท่าไหร่ ไป2.1 ล้านนะครับเหมือนแรงขึ้นเรื่อยๆไงไม่รู้สิ ด่านต่อไปครับยังไม่จบ โอ้คือแบบว่าหอคอยนี่ easy เลยครับ easy จัดๆใครไม่มีครบก็ไม่เป็นไรนะฮะก็โอเคค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวก็มีตัวครบ
灼烧之之
มันทำให้เราเร่งในการลงหอคอยง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ลงจบกัน นะไปโอ้โหไม่เข้าแล้วเห็นไหมฮะ นะไม่เข้าแล้วต้องใช้อ้วนไฟในการฉีดแล้วจังหวะนี้ ถึกมาก โอ้โหตีทีเดียวตายเลย ความรุนแรงนี่มันอะไรกัน ไหนลองเอาถังซานยิงดิ โอ้โห ไม่เข้าแล้วนะฮะ โอเคประมาณนี้น่าจะตันอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อยไปอัพคลิมาแล้วก็ เดี๋ยวอัพตัวขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็อาวุธมันนะครับจะได้แรงกว่านี้นี่คือว่าผ่ามาไกลแล้วนะครับ มาโอเคไม่ไหวแล้วฮะ นี่ถ้าจูชิงอีกรอบหนึ่งได้นี่สวยมาก แต่มันชอบวิ่งไปกัดนี่แหละมันเลยบัฟหาย โอเคประมาณนี้ครับถึงด่านที่11นะฮะซึ่งตอนนี้ผมสอนเขาไปประมาณ 4-5 คนนะครับ ก็ตอนนี้มีแค่คุณคิมกับนี่ที่สอนกันไปนะครับ นะคุณโดนั่นเอง โอ้โห ผ่านกันเรียบร้อยแล้วนะเลเวลที่ผ่าน47กับ47ดูที่เขาใช้นะครับ โหดจัด นี่ มาดูซิว่าเขาใช้ยังไงนะครับเห็นไหมที่เหมือนกันเป๊ะเลย ทีมเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะดึง
必胜。
จูชิง
幽冥不
เร่ง โอ้โหแต่ไอตัวนี้เขาเร็วจัดเลยเนี่ย โอเค เนี่ยห้ามออกถึง3รอบนาทีนะฮะ ถึงเมื่อไหร่นี่จบเลย โอ้โหเขาแรงมากเลยทุกคน โคตรแรง ยิงหายได้ไงเนี่ย อ๋อแต่นี้5ดาวทุกคนหูถังซานยิงไม่เข้าอ่ะ จูชิงยิงสลบไปแล้วอ่ะ
七宝之玉。
เนี่ยถ้าวน turn กลับมาได้อย่างเงี้ย จูชิง buff ยังไม่หมดครับยิงได้อีกรอบหนึ่งหาย โอ้โหโหดจัด นะเท่าไหร่เนี่ย ยิงไป2.6 ล้าน ด่านมันเท่าไหร่วะนั่น1.2 ล้านโอ้โห โคตรไกล โอเค ดูหน่อยดีว่าเขาใส่ เท่าไหร่นะครับ โอ้โห1ลุง แต่อันนี้น่าจะแค่5ดาวนี่ใช้ได้ไหมฮะ แค่ต้องเน้นจู่ชิงหน่อย นะครับเน้นจู่ชิงสักนิดหนึ่งนะครับแหวน 50,000 แหวน 50,000 เนี่ยจริง2เท่าเลยนะ กระตุ้นหมู่ที่กระตุ้นจากพันกรัมเหรอเนี่ย <laughs> พันกรัมอะไรวะโอเคจะทำ damage ทวีคูณให้วิญญาณจารย์ว่องไวใช่ไหมโหคือแรงตัวแบบทวีคูณ นะโคตรแรง นะก็เลยแบบว่าปล่อยออกไปเนี่ยมีคูณ2อ่ะลองดูครับว่าเขาผ่านยังไงนะ ดูเลยแวบ เริ่มมาก็ดูดเหมือนเดิม
流转吧，
เด้งเหมือนเดิม
七宝光华，在令掌中
เมื่อคืนให้ข้อมูลเข้าไปครับเขาสนุกแหละ เขาสนุกแหละ
雨燕
ดึงอีกรอบยิงไปฮะโอ้โหโคตรแรงเจอคูณ2เข้าไปฮะ
正在翱翔。僧米。
โอ้โหตายห่า ล่ะหายไปเลย <laughs> แรงเกินไปนะฮะ ร้อยยิงไปเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้คูณ2เนาะ ดูสิ โอ้โหยิงไป3 ล้าน แรงกว่าพี่คิมอีกนะฮะคูณ2เข้าไปอย่างที่ว่าเนาะยิงคูณ2ก็อย่างนี้แหละครับทุกคนอ่ะประมาณนี้ครับก็ลองไปใช้งานกันดูรู้สึกว่าสนุกขึ้นมาไหมครับสำหรับเซตนี้ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะครับหอคอยกับลงด่านมันง่ายขึ้นแค่นั้นเองครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคมาสรุปการใส่วงแหวนที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับวงแหวนของจูชิงเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยครับที่เป็นสาย1ของแหวน2นะครับแล้วก็แหวน4จะเป็นสาย1เช่นกันคุณจะใส่1 1หมดเลยก็ได้แหวน1สาย2เนี่ยจะ boost damage ในช่วงแรกได้แรงกว่าสาย2นะครับเพราะว่าอันนี้มันเก็บ stack มันก็เลยยังไม่แรงช่วงแรกนะครับแต่ช่วงต้นเนี่ยโหแรงแน่นอนถ้าใส่อันนี้นะครับต่อไปหัวอู่เป็น2 2 1 1ประมาณนี้แล้วก็เอาซื้อขาก็เป็น1 1 1แล้วก็2ต่อไปน้องตัวนี้ก็เป็น2 2 1 2น้องหลงหลงนั่นเองเขาเรียกว่ากิเลนหรือโล่ก็ได้นะครับเนี่ยโล่โล่แล้วก็ดอกโล่น้องทวินเทลถ้าใครทีมไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับก็เปลี่ยนแหวน2ให้เป็นแหวนนี้ก็ได้นะครับเป็นดอกไม้ อันนี้ก็จะ boost damage ขึ้นมาอีกนะครับอีกขั้นหนึ่งพลังโจมตีใส่แค่นี้เองครับ status ของจูชิง Crit damage นะครับ อัพผิดด้วยอัพ crit damage สุดไปเลยนะมันจะ boost damage ได้แรงกว่านะครับส่วนที่เหลืออัพ speed หมดเลยจ้าเอาซื้อขาเนี่ยอัพ ATK เพราะว่าเขาจะแรงขึ้นตาม ATK ของเขานะครับ boost damage เนี่ย อันนี้ก็ speed นะครับหนึ่งเสียงก็ speed โอเคครับประมาณนี้สำหรับการใส่แหวนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ